ครับ อันนี้จะเป็นตัวฐานลูกล้อนะครับ จะเป็นตัวอัปเดต อัปเกรดก็คือ ตอนนี้ครับตัวนี้ แต่ก่อนจะมีน็อต2ตัวเพื่อล็อกตัวนี้ให้มันตรงนะแต่ตอนนี้ไม่มีนะเพราะว่าใช้พลาสติกตัวหนึ่งมาเป็นตัวล็อกนะฮะ แล้วก็ จะมีการตับเกลียว แล้วก็ตับเกลียว เพื่อ เวลาหมุน นะครับ น็อตไม่ตามนะครับ แน่นเลยน็อตไม่ตามนะ เวลาหมุนน็อตจะไม่ตาม สามารถหมุนแล้วแน่นทันที เหมือนกับตัวล็อกตัวนี้เหมือนกัน รุ่นเก่าคือตรงนี้มันจะหมุนได้นะแต่ตัวนี้คือทำตัวล็อกไว้ ไม่สามารถหมุนได้ แล้วก็ ลูกล้อนะครับจะเป็นแบริ่งแล้วก็ O-ring จะเป็น C ไฮดรอลิกนะครับค่อนข้างใช้ได้นานแล้วก็ O-ring ใหญ่ หนาใหญ่ แล้วก็ฐานตัวนี้กว้างขึ้นนะครับจากเดิม และตอนนี้ก็จะมี โลโก้ของทาง PSB ติดไว้เลยนะครับ แล้วก็มีเส้น นี่นะครับเส้น วัดระยะกึ่งกลาง แล้วก็สูงขึ้นเล็กน้อย ทุกส่วนจะใสหมดนะครับใส มองเห็นทะลุได้เลยนะครับ ตัวต่อมาเราจะมาดูตัวมอเตอร์นะครับ ตัวมอเตอร์ก็เหมือนเดิมฐานใหญ่ขึ้นเล็กน้อย มอเตอร์เราใช้อย่างดีนะครับมี บูชกัน แกนตกนะครับบูชตัวนี้นะ แล้วก็ยี่ห้อ รอบเราจะรอบ5ครับ ประมาณรอบ5 4.2 ถึง 5 รอบต่อนาทีสามารถหมุนไปกลับได้ สวิตช์เราก็ยังเหมือนเดิมติดไว้ที่ตัว ไม่ค่อยต่องแต่ง แล้วก็เช่นกันตัวนี้คือเราตับเกียร์ไว้ สามารถหมุนแล้วก็ ขันแล้วก็แน่นน็อตไม่หมุนตามนะครับตอนนี้นั่นเลยไม่หมุนตามครับ ขอขอบคุณนะครับ เราจะสาธิตเพียงเท่านี้นะครับ อย่างอื่นก็ค่อนข้างจะเหมือนเดิม เปลี่ยนแปลงนิดหน่อย โอเคครับสวัสดีครับ